สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองนะคะ ถุงพรณีนะคะ หรือว่าเรียกว่ามาดามถุงนะคะ ก็อันนี้มาแนะนำสินค้านะคะ เป็นชุดหน้าเด็กนะคะ ที่ถุงใช้เองนะคะ ปัจจุบันตอนนี้ลองให้ทายดูว่าอายุเท่าไหร่นะคะ คงไม่มีใครจะทายถูกหรอกว่าอายุใกล้จะ 60 แล้วนะคะ แต่ว่าน้องๆเนี่ยทักเราว่าเรา 35 40 อยู่เลย ก็จากชุดนี้เลยค่ะ เป็นชุด basic นะคะที่ใช้นะคะเรียกว่าชุดหน้าเด็กเลยนะคะ เริ่มต้นแนะนำนะคะก็เป็นตัว cleanser นะคะของ Luminesce นะคะ ตรงนี้สามารถทำความสะอาดลงไปได้ล้ำลึกถึงผิวชั้นในเลยนะคะ ไม่ต้องใช้ cleanser อะไรอีกแล้วนะคะ แล้วก็ตัวที่2นะคะ ตัวนี้ดีมากๆเลยขอบอกนะคะ จะเป็นเซรั่มนะ เป็นเซรั่มตรงนี้ก็จะเป็นเซรั่มที่พิเศษมีสิทธิบัตรนะคะ จดสิทธิบัตรไม่มีใครเหมือนใครในโลกนี้ชิ้นเดียวเท่านั้นเอง ใช้ตัวนี้แล้วหน้าอ่อนวัยนะคะ ตัวนี้จะเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ จะเป็นให้ความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็มีสารกันแดดด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ทำให้เราแต่งหน้าติดนะคะ ดีมากๆเลย ส่วนตัวถัดไปนะคะ ก็จะเป็น Night Repair นะคะ ตัวนี้ จะมีไม้พายนี้มาให้ด้วยนะคะ แต่ละชิ้น ทำงานนะคะทำงานตอนที่เรานอนหลับค่ะ ใช้บำรุงนะคะนิดเดียวเลยทั้งชุดตรงนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ประมาณ 3 เดือนได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นชุด basic ที่ถุงใช้อยู่ประจำนะคะ เสร็จแล้วจะขอแนะนำตัวนี้เพิ่มเสริมนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ เราอายุเยอะใช่ไหมคะ เราจะมีร่องรอยของฝ้าแล้วก็กระนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยเป็น Flawless Skin Brightener นะคะ ช่วยในเรื่องของแก้ในเรื่องของเม็ดสีเมลานินที่หน้าเราโดยเฉพาะเลยนะคะ อันนี้แนะนำเอาไว้ด้วย แต่ว่าตรงนี้ basic ที่ใช้ถุงยังมีใช้ตัวอื่นอีกนะคะ ธรรมดาตรงนี้ใช้แค่นี้พอ แต่ว่าใช้ตัวอื่นเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะมีตัวมาร์กนะคะ อาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งที่ใช้ลอกเซลล์ผิวเก่าของเราเนี่ยให้หลุดร่วงออกไป เพราะนั้นหน้าเราจะอ่อนใสนะคะ แล้วก็ดึงยกกระชับ ส่วนอีกตัวหนึ่งอันนี้ใช้สำหรับตัวผิวกายนะคะแพ็กเกจอันนี้ที่เอามาโชว์ให้ดูเนี่ยมันจะมีของ global คือทั่วโลกนะคะกับตรงนี้เนี่ยที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ตัวนี้เป็น body renewal นะคะ ใช้ในเรื่องของนี่ผิวกายตรงนี้ค่ะ เราจะแห้งนะคะ ขาดความชุ่มชื้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราใช้ตัวนี้นะคะ ทาได้ทั้งตัวเลยนะคะ ก็จะเกิดความชุ่มชื้นเหมาะกับหน้าหนาวแล้วก็ทุกหน้าเลย เพราะว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ก็วันนี้มาแนะนำคร่าวๆแค่นี้นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าวัน ไว้คลิปหน้านะคะ จะมาแนะนำตัวอื่นๆถึงวิธีใช้ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ